ไม่ต้องร้องนะครับ พวกพี่ กลับดีใจด้วยซ้ำนะ ที่น้องปั้น เลือกที่จะไปนะ ทุกคนทำอะไรมันต้องก้าวหน้า เรา ทำอะไรมันต้อง ทำให้ดียิ่งขึ้น มีเป้าหมายที่สูงแล้ว พอเราถึงก็ต้องมีเป้าหมายที่สูงกว่า เราจะไม่มีวันเป็นคนที่ successful ได้ถ้าเรา พอมีเป้าหมายแล้วก็ หยุดเป้าหมายมันไว้ตรงนั้นอะถูกไหม พี่กลับดีใจแทนน้องด้วยซ้ำที่น้องได้โอกาสที่ดี ไม่ต้องเสียใจครับ วงในพี่แบงค์บอกปั้นจะไปขายก๋วยเตี๋ยว <laughs> ไอ้เหี้ยพี่แบงค์ปั้นอีกแล้วไอ้สัส ไอ้เหี้ยตลกสรุปไอ้เหี้ยวีกูวีไปLA แวะไปหาปั้นบอกเฮ้ยขอไปดูแคมป์หน่อยปั้น นั่งลวกเส้นอยู่ลวกลูกชิ้นอยู่ไอ้เหี้ยฮาเลยนะไอ้สัตว์ <laughs> อ๋อวิธีว่าเส้นอะไรเส้นอะไร เหี้ยฮาเลยสัตว์จอดนั้นโอ้ no guys <laughs> ใช่ไหมน้องปั้น fist bump หน่อย มีคนร้องไห้บอกว่าน้องปั้นออกจากทีมพี่บอกว่าดีแล้ว ใช่หมายถึงว่าก็ได้เองได้โอกาสที่ดีไง อ๋อให้อยู่ต่อ <laughs> Hello X10 cool I'm big fan from Kodat Okay bro very good bro สุดในใจและในใจฉันแล้วโอ้ยเฮียตกใจไปเลย <laughs> น่ารักว่ะ <laughs> ซูดบอกปั้นจะไปแข่ง Free Fire <laughs> พี่แบงค์บอกว่าข่าววงในบอกว่าปั้นจะไปขายก๋วยเตี๋ยว <laughs> เฮียพี่แบงค์ปั่นเกินไอ้สัตว์